ไม่ใช่คู่บุญ เพราะคู่กรรมแปลว่า อยู่ร้อน นอนทุกข์ ทุกอกทุกใจ เพราะขาดความศรัทธาในคู่ครองของตน อยู่ด้วยกัน ก็จะมีแต่ความร้อนอกร้อนใจ จะหาความสุขแท้จริงนั้นไม่มี ส่วนคู่บุญ คือสุขใจเมื่อแรกพบ อบอุ่นใจเมื่ออยู่ใกล้ เย็นใจเมื่อลาจาก ท่านว่าอยู่ด้วยก็สุขอกสุขใจ จากกันไปก็เย็นอกเย็นใจ หาได้มีความระคายแคงในหัวใจไม่ ใครที่ได้เจอคู่บุญเช่นนี้แล้ว ก็จงรักษาเพชรในมือเอาไว้เถอะหนา อย่าได้ทำหลุดมือไปเชียวล่ะ ถ้าหลุดมือไปแล้ว ก็ยากจะหาใครมาแทนที่ได้ เพราะคู่บุญไม่ใช่คู่ที่สร้างกันมาเพียงแค่ชาตินี้ชาติเดียว แต่เป็นคู่ที่สั่งสมบุญบารมีมาด้วยกัน หลายภพชาติ